สวัสดีจ้า สุขสบายดีพี่น้อง สุขุสุขคนจ้า พบพ้อกับพอลล่าและกินดีพี่น้อง พบพ้อยามเช้าๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงของคือเก่า มันได้ฮอด 6 โมงเลยพี่น้อง ตี 5 ครึ่ง แจ้งไวแล้วเด้เนาะ ลงมาแต่ตี 5 พี่น้องจ้า มายามเบ็ดคือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้อง แต่เพิ่มเติมก็สิได้ปลาอยู่บ่จ้า มาลุ้นนำกันนะจ้า ปลาอะไรเอ่ย มีแต่ปลาเหยื่อดิ้นแซวๆ อยู่ บ่หลอดจักหลัง ปลาบ่เข้าฝั่งจ้า น้องถืกปลาแล้วจ้าพี่น้อง
ติดกันเลยพี่น้อง สองหลัง
ใส่หลังนั้นมันดิ้นบ่
หลังนั้นก็ถืก
เอาพี่น้องมาถืก มายามปลา โอ้ย ปลานางน้อย
ปลานางพี่น้อง
ปลานางน้อยพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนนั่นเองจ้า
มา มา นี่ต้องใส่กระตองน้อย
นี่จ้ะพี่น้อง หลังนั้นก็ดิ้นอยู่พี่น้อง ผู้อยู่พุ้น ไปเบิ่งนำกันๆ
ตัวขาว
พายไป พายไป พายไป
สบายดีพี่น้อง
พายไป พายไป ไปลุ้นหลังนั้นพี่น้อง ใส่ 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 โอ้พี่น้อง
ตัวมันใหญ่กว่าจักหน่อย
มันดิ้นแฮงอยู่เนาะ เราไปดูปลาหลังนั้นดิ้นแฮงอยู่ พุ้น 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 อุ้ย ปลานางคือกันบ่จัก
โอ้ ปลานางคือกัน ปลานางคือกัน
ปลานางคือกันพี่น้อง
ตัวใหญ่กว่าจักหน่อย
ถืกติดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า
อ๋อ เบ็ด
อ๋อ ปลานาง วันนี้คือสิหมานแต่ปลานางแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> งามงามพี่น้องปลานางนะ ถืกติดกันเลยจ้าสองหลังจ้า ยามมาแต่ทางพุ้นผัดว่ามีแต่เหยื่อ โอ้ สิดีด
เบ็ดใส่บ่ได้เบิดแถวนี้
ทางนี้แล้วมันมีปลา ทางล่างนะบ่ค่อยมี
ทางในหลายกว่า
ยามมาแต่ทางล่างนะมีแต่อันนี้ ปลาเหยื่อยังดิ้นแซวๆ บ่ค่อยมีปลา เดี๋ยวมันติดแก้ง มันมีเหิบหินหลาย แล้วพี่น้อง วิธีการยามเบ็ดจ้า ได้ปลานางได้สองโต พอต้มพอแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันมื้อนี้สิได้ปลาใหญ่บ่เด้ เบ็ดก็ยังดิ้นแซวๆ อยู่ น้ำลดแฮงพี่น้องเอ้ย น้ำลงประมาณ น้ำลดลงแฮง มื้อเช้าลงมาจนเฮือข้างโคก คันน้ำลงปลาสิบ่ค่อยถืกเด้พี่น้อง เบ็ดหลังนี่คือนิ่ง หลอน หลอน จะได้กับผู้ใดอยู่ไทยกับผู้ที่น้ำท่วมก็สู้ๆ เด้อจ้า รักษาสุขภาพนำเด้อจ้าพี่น้อง ท่วมเป็นตาย้าน พายเรือเลาะยามเบ็ดพี่น้องเอ้ย นกก็แซวๆ อยู่ นกหลายๆ บัดสิถืกบ่ถืกติดกัน บัดบ่ถืกก็บ่ถืกเลยพี่น้องเอ้ย
มาเข้าหากิน
พี่น้องมาลุ้นหลังนี่พี่น้อง
นวลๆ อยู่พี่น้อง
ต้นไม้ตีงอยู่ตึดนี่ โอ้ย เสือกนิ่งข้างเน่งอยู่ จะว่าปลาตัวใหญ่บ่จัก
ใหญ่เติบเลย
ดิพี่น้อง เห็นบ่ เบ็ดเฮากำลังตีงดุดนิดดุดนิดอยู่พี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาอีหยังจ้า
คือบ่ตีงไปนี่
อุ้ย ผุนฮอย ฮอยมันหวาย ปุ้ย ปลาตองบ่จัก ปลาตอง ตัวใหญ่ เอาฟ้าวตัก ฟ้าวตัก โอ้ ปลาตองน้อย ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง พอดีลาบ
โล
โอ้ย สับปะงาม คือขาว มีจุดมันมีอยู่
คนละปลาตอง
คนละพันธุ์ คนละสายพันธุ์พี่น้อง ตาสับปะขาวงามแท้ ลองมันดิ้นเด้อ อย่ามันดิ้นเด้อ อย่ามันดิ้นพี่น้อง เอาเบ็ดเกาะไว้ก่อน ใส่เฮือไว้ โตงามงาม
ขาวจะพูน
ตาสับปะขาวงามแท้ นี่พี่น้อง ขาวงามอีหลี ขาวอุสุอะเนี่ย เอิ้นปลาหยัง
ปลาตอง
ก็บ่มีจุดซะ
มันหลายสายพันธุ์แล้ว
นี่พี่น้อง สับปะขาวงามโพดโพกมาบักแตงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเลาะยามเบ็ดนำกันเด้อจ้า พี่น้อง นี่แหละจ้า ข้างบนก็สิมีฮังนก แต่ก่อนฮังนกสิหลายแฮงพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว แม่มันเริ่มออกเริ่มฮ้าง เขาเจ้าก็มาเอาไปประดับ
ปลากด หอยตะแลน
เปีย
ปลากดหอยตะแลนนั่น
ใส่แม่นบ่ ลุ้นนำกันพี่น้อง ปลาอีหยังหอยอยู่ โอ้ย คือขาวซาก คือน้ำลงบ่ น้ำลงแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ จนว่าเฮือข้างโขง จนว่าปลามันหอย โอ้ย มันหมุนหลายโพด จนว่าเสือกมันดึงขึ้นเทิง พี่น้อง บ่ตายเสย ยังหอยอยู่เทิงหน้าน้ำนั่น เออ ยังปากผงาบผงาบอยู่ พี่น้องได้ปลากดอีกแล้วจ้า โอ้ย ตัวงามเด้อ นี่เหลืองห้อยๆ อยู่ มึงมันอันนี้เนาะ มันดิ้นจนว่าเสือกมันกิ่วขึ้นแล้วนะ มันเป็นเสือกเอ็นเห็นบ่พี่น้อง มันเป็นเสือกเอ็นมันหมุนขึ้น ว้าว มันสิโตดออกไปละ มันหมุน มันดิ้นหลาย มันหมุนหลายจนว่าเสือกเปิดขึ้นพี่น้อง ยามต่อไปจ้าพี่น้องจ้า แถวนี้น่ะถืก แถวลุ่มน่ะบ่ถืก ป่ามันหลายแถวนี้
เมื่อวานนี้ใส่แล้วยังถืกบ่ได้ หลุด ถ้าก็ใส่แล้วถืก
เนาะ เบ็ด
ปีนอยู่ต่ำ
เอาแขวนไว้ตามต้นไม้ เขาเอิ้นเบ็ดแขวน เบ็ดแขวนจ้ะ ได้ปลาพออยู่พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หมานเติบพี่น้องเอ้ย
สี่โต
แต่เบ็ดยังบ่ได้เบิด รอลุ้นต่อไปเพื่อได้อีก ปลาตองใหญ่อีกจ้ะ พี่น้องได้ยินเสียงปลา จะว่าปลาถืกปะ ใส่เบ็ดหลังใด โอ้ย อุ้ย คือดิ้นแฮงถ้าปลายัง น้องยาบยากในหลังนั้นอยู่ในไม้ โอ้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 
ปลาเคิง ปลาเคิงพี่น้อง หางได้
ปลายัง
ปลาเคิง
ปลาเคิงมันสิหลุดแต่เผาตัก อุ้ย ปลาเคิง ปลาเคิงพี่น้อง ขาวอ่อนอยู่อยู่ ถืกแล้วจ้า ถืกแล้วจ้า พี่น้อง ได้ปลาเคิง มื้อนี้ได้ปลาแซ่บ ว้าย ได้ปลาเคิงจ้าพี่น้องจ้า พอดี สวัสดี พอดีกิน พี่น้อง มื้อนี้เราได้ปลาเคิงขาวไว้สวย พี่น้องเบิ่งๆ นี่ ขาวงามแท้ๆ ปลา พี่น้องได้ปลาเคิงจ้า นี่จ้า เราก็จะไปลุ้นหลังถัดไป พี่น้องได้ยินเสียงน้ำดิ้นอยู่ จักว่าปลาถืกอีกหลังถัดไปบ่จักพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานพอสมควรพี่น้อง จักปลานอกปลานาง ปลาเคิง ปลาตอง ปลากดได้สี่สายพันธุ์ สามสายพันธุ์ นี่พี่น้องปลาคังนี่เป็นตากิน กินกว่าสุปลานะจ๊ะ หมานพอ
มาให้เพิ่นนวลนวล
หมานพอสมควรในมื้อนะพี่น้อง ปลาตองก็สีงามงาม
ตกมาเด้ เห็นบ่ ลอยลัวๆ
ฮะ
พู้นลอยลัวๆ อยู่ลุ่ม
ใส่
พู้น
หลังใด
อีสนนั่น อันนั้นเห็นบ่ ปูงาไม้ตีเนื้ออยู่
เสียงอีหยัง
กบ
นึกว่าเสียงปลาดีด พี่น้องไปลุ้นหลังถัดไป
พี่น้อง โอ้ เพื่อนนวลๆ อยู่ อยู่ไกลนึง ปลาตองบ่ เออ ปลาตอง ปลาตองใหญ่บ่
ไปลุ้นปลานำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังสิไปหาเบ็ดหลังนะพี่น้อง พายเฮือไปหาง่าไม้ดิ้นพี่น้องเอ้ย แนมเห็นแต่ไก่พาผูกที่ต้นไม้
พี่น้อง ง่าไม้เพื่อนนวลๆ
อุ้ย ปลาตอง ปลาตองหรือปลานางวะ เห็นขาว เห็นสีขาวๆ ฮะ
ปลานางบ่
เห็นสีขาวๆ เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันเป็นปลาหยังพี่น้อง หมานเด้อจ้า เบิ่งดิพี่น้องจ๋า หมานแท้หมานว่านะจ้า ได้แต่ปลาพอดีต้ม พอดีก้อย พอดีแกงจ้ะพี่น้อง ปลาตองมาละ ว้าย ปลาตอง ว้าย ตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย คือดิ้นแฮงแต่คนเสียมันหลุดเด้อพี่น้อง หมานปลาตองใหญ่อีกแล้ว ขาดอีกแล้วกระตอกบ่ได้ โอ้ย
ก็เย็บมาขาดอีกแล้ว
ดิ้นจนได้ขาดพวด รถเย็บใหม่ รถบ่ต้องดาม เอาเย็บเป็นแบบ
ให้เขาสาน
ซื้อตาข่ายมันเย็บใหม่โลด
ให้เขาสานให้ดู
ฮะ ให้เพิ่นสานให้
ใหญ่เต็ม
ว้าย มันสิขาดละ พี่น้องเอ้ย ได้ปลาตองใหญ่อีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้นะ ป้า ประกาศขายนะคะ เมื่อก่อนนี่เฮ็ดส้มแล้ว กินแล้ว มื้อนี้สิขายแล้วจ้ะ สับปะเคิงพอแล้วไปเฮ็ดกินมื้อนี้ ปลาตองก็สิขาย
ลวกกินกินเลย
บ่อิ่มพอดา <laughs> ขายให้ได้ปลาตองมันนะ อิ่ม สิซื้ออยู่บ่วะ หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ถืกหมานปลาสู่มื้อสู่เว็น พี่น้อง ปลาตองได้ติดต่อกัน 5 มื้อ 6 มื้อแล้ว เมื่อวานเอาไปฝากอาบาลากะ 3 โลครึ่ง เพิ่นลาบกินกัน ลาบซุ่มแซวเฮือนเพิ่นหลายคนพี่น้อง
ง่าไม้คือตก คือปกติวะ
ฮะ
หลุดอยู่บ่
ใส่ จักว่าถืกอยู่บ่จัก
ถืกแล้ว ง่าไม้จะจมหลุดตัวเดียว
อยู่ในพุ้น
ดิ ปลูกเป็นเลย
มันอยู่ใน มันอยู่ป่าหก มันหลุดง่ายดอก มันดิ้นใส่ง่าไม้พี่น้อง เออ ง่าไม้จะลงหลุม จักว่าหลุดเลย โอ้ มันของ
หลุดสักห่างเลย
หลุดปะ
ง่าไม้ยังเปียกอยู่ หาหลุด
มันหลุดแล้วมันมีง่าไม้ให้ไปของ หลุดไปละหนึ่งหลังจ้ะพี่น้องจ้ะ มันว่ามันมีบ่อนให้เกาะหั้นเด้ มันก็ดิ้น มันก็หลุดง่าย ง่าไม้จมลงน้ำพี่น้อง แสดงว่าตัวใหญ่พี่น้อง หลุดไปแล้วจ้า เสียดายจ้าพี่น้องจ้า
ง่าไม้จะจิ๋ว หลุดจ้ะ เอาใหม่ มีเลขมาใหม่ มันเป็นผงมันขาวดี ปลาตองอะ เบิ่ง ปลาตอง ว่าถือปลาตอง
<laughs> นึกเลยมันว่า พี่น้องจ้า ยามเบ็ดแล้วล่ะก็สิได้เมือ สิได้กล่าวต่าวคืนเมือ ปลากะหมานพอสมควร ใส่คำว่าหมานนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าได้ <laughs> นี่ ปลาธรรมชาติหาได้ส่ำนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะพี่น้องเนาะ ปลาแม่น้ำใหญ่ ได้ปลาตองใหญ่สองตัวจ้า แล้วก็ได้ปลากดหนึ่งตัว ได้ปลาเคิงหนึ่งตัว ปลาคังนั่นเองจ้ะพี่น้อง แล้วก็ได้ปลานางสองตัวจ้า ปลาแซ่บ มีแต่ปลาแซ่บ มีแต่ปลาราคาแพงพี่น้องเอ้ย หาจากธรรมชาติ สดๆ ใหม่ๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเสนอเมนูหยังเนาะ เมนูลาบปลาตองบ่เนาะพี่น้องจ้า จ้ะ พอดีงาม พอดีลาบแซ่บ เอาปลาให้อ้ายทหารเพิ่นให้นะ สดๆ เลยฮะ กะถืก
บ่ได้ปลาเคิงบ่
แต่ปลาเคิงน้อย
บ่ ถืกเบ็ดแค่ บ่ถือบ่ปอนเด็ด หลุดมือ
ชีวิตจังนะ
<laughs> พอดีละ โดย
ใช้ปลานะเบิ่ง จะมีผู้อยากได้
ปลานาง ปลา
ปลาตองบ่น่ะ
ตอง
ไฮโล ใช้ปลาตองนะ
โล 30 พัน
เออ จันเราอยากได้
ไป
จันเจ้าเราทาปลาวันนี้เจ้าเราอยากได้
ได้ปลาตองบ่
ได้ เราบอกแต่ปลาบานนะ
จันในผา
เออ เอาสิ พี่น้องจ้า ก็จะขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เมื่อกี้เขาก็ปาตองให้อ้ายทหารนะ ทหารในบ้านนั่นแหละพี่น้อง เขาก็แบ่งปันกันไปพี่น้อง หาได้หลายก็แบ่งปันกันไปเนาะ <coughs> แต่ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณสุขุสุคนนะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้าพี่น้อง หน้าซีดหน้าเซียว ตื่นแต่เดิกพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่ตี 5 ตื่นตี 5 ซุมื้อพี่น้อง สบายดีจ้า สบายดีจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า